เอาบังยีสวัสดีครับ
อ้าวว่าไงเช่เชิญเชิญ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะ
ชาร้อนแก้วหนึ่งครับ ว่าแต่บังเหรอครับมาทำอะไรแต่หัวเช้าเลยเนี่ย
อ๋อพอดีบังเพิ่งกลับจากละหมาดนะก็เลยมานั่งร้านน้ำชาหน่อย
อืมแล้วช่วงนี้บังเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆเลยนะตามภาษาคนหาเช้ากินค่ำ เออ วันนี้เนี่ย มีจ่ายภาษีประจำปี บังก็ไม่รู้นะว่าจะจ่ายภาษีทำไม สมัยนี้อะ จ่ายภาษีอะไรก็มากมาย และอีกอย่างบังต้องหาเลี้ยงครอบครัวอีก
อืม ผมเข้าใจนะบัง บังย้ายมาอยู่ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละช่วงแรกผมเป็นอย่างนี้เหมือนกันอีกสักพักผมคิดว่าบังก็ปรับตัวได้เองแหละ
อืมบังก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่บังยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจอยู่ว่าทำไมภาษีเนี่ย จ่ายทำไม เอาแล้วเอาไปทำอะไรเช่ช่วยอธิบายบังหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับบังแต่ผมอธิบายคร่าวๆให้บังฟังนะฮะ ภาษีเนี่ยเป็นเงินที่ภาครัฐกำหนดให้ผู้ที่มีรายได้ทุกคนต้องจ่ายนะฮะเพื่อนำไปสร้างและพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆของเรานะเช่นถนนหรือสะพานอย่างเงี้ยบัง และยังช่วยสร้างโอกาสให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสในการศึกษาด้วยนะฮะ ส่วนการจ่ายเนี่ยก็คือผู้ที่มีรายได้มากกว่า150,000 บาทต่อปีเหมือนผมกับบังเนี่ยต้องจ่ายเนี่ย
อ๋องั้นถ้ามีรายได้ต่ำกว่า150,000 บาทก็ไม่ต้องจ่ายสิ
ไม่ต้องจ่ายครับบังงั้นนะ เนี่ยและโดยการจ่ายของมันเนี่ย
โอ้ดีเลย
ก็คือจะเป็นการหักภาษี5%จากรายได้ทั้งหมดของเรานะ และภาษีทั้งหมดก็จะเพิ่มขึ้นตามรายได้ของแต่ละคนนะบัง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง บังเข้าใจแล้ว เออขอบคุณเชษมากนะที่ช่วยอธิบาย
เอาบังลืมอีกอะ ถ้าบังมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยบังโทรไปเลยสายด่วนสรรพากร1161บังสามารถถามคำถามเกี่ยวกับภาษีสรรพากรได้ทุกเรื่องเลยนะบัง
อ๋อเออกรมสรรพากรนี่ดีจริงเลยนะมีเบอร์โทรติดต่อด้วยขอบคุณเชษมากนะที่ช่วยอธิบาย
ไม่เป็นไรครับบังไม่เป็นไร
เดี๋ยวทั้งหมดนี้บังเลี้ยงเอง
เฮ้ยเกรงใจบังเลยผมเลี้ยงก็ได้จริง
เอาหน้าเล็กน้อย
ไม่เป็นไรบังโอ้